อืม อืม พี่น้องเส้นหน่อยๆเนี่ยแซ่บ
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามาก้อยข้าวปุ้นจ้ะมักพริกชูรสลงไปจ้ะน้ำปลาจ้ะ พร้อมด้วยปลาแดกจ้ะใส่ลงไปเลย อันนี้น้ำเชื่อมกับกะปิจ้ะบีบบักนาวลงไปตามความชอบเลยจ้ะมักส้มหลายใส่มันหลายๆเลยจ้ะเนี่ยแล้วก็คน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 ให้มันเข้ากันจ้ะแล้วก็ซิมเบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าแซ่บแล้วก็ใส่เส้นข้าวปุ้นลงไปจ้ะพร้อมด้วยผักลวกก็สิมีผักบุ้งจ้ะผักพายจ้ะแล้วก็ผักกวางตุ้งในจักหน่อย คนๆมันเข้ากันนี่จ้ะพอเข้ากันแล้วพร้อมเสิร์ฟลงจานเลยจ้ะอันนี้สีสันบ่จวดจาดปานใดจ้ะสาวปลาก็มาใส่บักพริกอีกจ้ะเนี่ยพร้อมด้วยมะเขือเทศ ตกแต่งหน้าจ้ะ <laughs> เอาไปลุยจวดๆกันเลยจ้ะบัดนี้
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนจ้าวันนี้พอกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าวันนี้สาวปลาสิพามากินจ้าพี่น้อง ก้อยข้าวปุ้นจ้ะเนี่ย เอ้ย แบบเผ็ดๆกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าแกมกับแคบหมูจ้ะกะซิมีผักกันจองผักไผ่จ้ะพี่น้องผักบุ้งแล้วก็ผักขานะจ้ะมีมะเขือผู้นำจ้ะพี่น้องจ้ะไปลงมือกินกันเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยใส่ผักลวกขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเนาะจ้ะสาวไปเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ต้นคลิปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นเส้นน้อยๆได้อจ้ะมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง อืม โอ้ เริ่มคนมาพริกพี่น้อง เผ็ดว่าสั่น แสงบ่ค่อยอันนี้ปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะ มืดละพี่น้องมื้อนี้ อืม อืม พี่น้องเส้นหน่อยๆเนี่ยแซ่บ ผักขาก็งามๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม พี่น้องจ้ะ สอนค่ะจ้ะ สอนผักขาค่ะล่ะจ้ะ แต่มันงาม อืม หยุมบ่ขึ้น แคบหมู ช่วงนี้เป็นเด็กเส้นติดกันนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าได้กินอีหยังแล้วกินเป็นน้ำๆเขาโลดได้สาวปลา อืม เบิ่งน้ำพี่น้อง นัวคักขนาด อืม ผักบุ้ง ยอดง่ายๆใช่ปะ สาวปลาซื้อมาแต่หลายมื้อเลยจ้ะก็เลย บ่ค่อยสดปานใด อืม พาพี่น้องผักขา กินจนผักขาเบิดจ้ะ เอามาหยุ้มหน่อยๆ มื้อใดก็ แล้วทานมื้อๆค่ำๆ อืม มักสดน้ำมันเลยล่ะพี่น้อง อืม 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 แล้วหยอดสุดท้ายไป ป๊าดผักพี่น้อง ลวกผักบุ้งกับผักกันจอง ใส่แบบเต็มอัตราเลยจ้ะ <laughs> อืม ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเนาะจ้ะ สาวปลายเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ต้นคลิปแล้วเด้อจ้ะถ้าไผอยากได้สูตรนี่สูตรแบบน้ำข้นๆเนาะจ้ะพี่น้องน้ำนัวๆเลยจ้ะ สดว่าซั่น อืม เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนจ้ะ แซ่บหลายแซ่บคักอีหลีจ้ะมื้อนี้ แซ่บเบิ่งสิสดส่งท้าย น้ำปลาแดกนัวๆเลยจ้ะพี่น้องแซ่บ ไปลองเฮ็ดตามกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเนาะจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้คือเก่าจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะพอสมมาพาควรแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะอะ วันนี้สาวปลาขอลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ากราบสวัสดีจ้า